มาอีกหนึ่งเรื่องร้อนนะครับก็คือเรื่องของ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับมันก็มีเสียงเรียกร้องของฝั่งที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยบอกว่ายกเลิกไปเลย
ค่ะ อา
ยกเลิกเองฝั่งเรานี่แหละยกเลิกฝั่งเดียวเองเลยก็ได้นะวันนี้นักข่าวเจอท่านเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาท่านเมื่อสักครู่เนี่ยก็เลยถามความเห็นท่านอธิบายอย่างนี้ครับว่า MOU เนี่ยเป็นเพียงกรอบการหารือในเรื่องที่ต้องมาเจรจาร่วมกันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่มันสะเด็ดน้ำแล้วนะฮะเป็นกรอบเฉยๆว่าต้องมาคุยกันเรื่องอะไรบ้างส่วนให้ยกเลิกฝ่ายเดียวเนี่ยท่านบอกว่าไม่ควรนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกระทบมากทีเดียวแล้วก็ได้ให้ข้อมูลสื่อมวลชนมาด้วยนะว่าอย่าใช้คำว่าพื้นที่ทับซ้อนนะครับนานๆไปเนี่ยการใช้คำแบบนี้จะทำให้เสียประโยชน์กับประเทศให้ใช้คำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ครับ
อา
คุณปกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับพูดถึงเรื่องที่มีการเรียกร้องให้ยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บอกว่าตามหลักการทำ MOU ฉบับนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากว่าสองประเทศเนี่ยจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างคือเป็นกรอบเป็นกรอบว่าจะมาคุยเรื่องอะไรกันบ้างที่จะต้องมาร่วมทำด้วยกัน ถ้าอยู่ดีไทยเราจะยกเลิกฝ่ายเดียวเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ควรทำเพราะจะมีผลกระทบมากต้องให้เกียรติกันหลักการก็คือควรจะต้องหันหน้ามาพูดคุยกันนะครับนอกจากนี้ท่านระบุด้วยนะครับว่าเราไม่ควรจะไปเรียกพื้นที่ดังกล่าวว่าพื้นที่ทับซ้อนต้องใช้คำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์เพราะว่าต่างคนต่างอ้างว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของตัวเองการไปใช้คำว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยต่อไปในระยะยาวไม่เป็นผลดีต่อประเทศไทยนะฮะการเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์จะเป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่าด้วยลองฟังเสียงท่านอธิบายดูครับ
MOU ที่ทำขึ้นหรือข้อตกลงที่เราทำขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าอันนี้ของเราอันนี้ของเขาแต่มันเป็นเรื่องที่เราตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะคุยกัน ว่าเฮ้ยเราจะ มีแนวทางในการกำหนดแนวเขตที่ชัดเจนอย่างไร นะครับมันก็ยังไม่เป็นที่ยุติอยู่ดีนะครับมันเป็น agreement to talk อ่ะ
กับการใช้คำว่าพื้นที่ทับซ้อนก็ถือว่า
เดียวเลยทำให้เราเสียประโยชน์
เสียประโยชน์
ในในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันอาจจะมันมันอาจจะมีผลนะผมแนะนำให้ทุกสื่อนะครับใช้คำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับเพราะต่างคนต่างอ้างตอนนี้มันยังไม่ยังไม่ได้มีของใครเป็นของใครแน่เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอ้างสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราจึงมานั่งคุยกันว่าแล้วตกลงมันเป็นของใครแน่ นะครับจะแบ่งกันอย่างไรพื้นที่จะแบ่งกันตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็การใช้คำว่าทับซ้อนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เป็นผลดีกับประเทศในระยะยาว นะครับเพราะว่าอาจจะมีคนเอาไปอ้างนะครับในถ้าเรามีข้อพิพาทเกิดขึ้นมา กับต้องไปขึ้นสู่องค์กรระหว่างประเทศเพื่อวินิจฉัยเนี่ยเขาจะหยิบยกไปอ้างได้ว่าเอ๊ะมันมันยังไงหรือเปล่า นะครับแต่บอกว่าถ้าเราคุยกันนะครับเป็นพื้นที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์อันนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าแล้วก็จะเป็นผลดีกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่านะครับอันนี้พูดในแง่วิชาการนะครับไม่ไม่มีการเมืองอะไรล้วนๆ